สวัสดีครับผมท็อป 4x4 Special ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมจากบูธโตโยต้าในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 นี้ครับแน่นอนครับในปีนี้นะครับทาง Toyota เขาก็ได้จัดรถยนต์มากมายนะครับทุก segment เลยนะครับมาให้เราได้สัมผัสกันอีกเช่นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตระกูลรถกระบะนะครับอย่าง Revo เองนะครับจะเป็นตัว Revo Rocco นะครับผมจะเป็นตัว Prerunner หรือจะเป็นรถกระบะไซส์เล็กขวัญใจใครหลายๆคนนะครับอย่าง Hilux Champ ก็มาด้วยนะครับหรือจะเป็นฝั่งนี้นะครับข้างๆผมเองนี้นะครับจะเป็นในส่วนของรถครอบครัวนะครับรถ city car นะครับอย่าง Yaris Cross Corolla Cross หรือจะเป็น Camry Fortuner ก็มีให้ชมด้านหลังเช่นกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแบบเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปมาเริ่มกันที่ไฮไลท์แรกนะครับของบูธโตโยต้าในปีนี้นะครับผมเป็นในส่วนของ Camry ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว HEV Premium Luxury นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 1,789,000 บาทนะครับมาดูกันว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างเนาะไปดูกันแบบคร่าวๆดีกว่าในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นฉลามหัวค้อนนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยนะครับสำหรับ Camry ตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ grille ด้านล่างนี้นะครับตัดสลับกับบริเวณสีดำมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางบริเวณไฟหน้านะครับผมก็จะเป็นกรอบสีดำนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้า LED นะตรงนี้มีเป็นลาย diamond cut อยู่ด้วยแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้มีช่องดักอากาศด้านข้างนะครับดีไซน์ด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะฮะมาต่อกันที่บริเวณด้านข้างของเจ้า Camry คันนี้นะครับผมก็จะเห็นได้เลยครับบริเวณล้อนะครับมีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับผมแล้วก็จะใช้เป็นสีโครเมียมนะครับตัดสลับกับสีดำนะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางยางที่ได้นะครับเป็นยาง Bridgestone ขนาด 235 45 R18 ดีไซน์ออกมาสวยงามใช้ได้เลยนะครับค่อนข้างชอบเลยบริเวณกระจกมองข้างนะครับก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างสังเกตเส้นสายของบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับจะมีการใช้สีดำนะครับที่บริเวณเสา B แล้วก็กรอบอื่นๆเนี่ยจะใช้เป็นสีโครเมียมนะครับตัดสลับกันเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมือจับประตูนะครับเป็นแบบ keyless สามารถเข้าออกรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยภาพรวมด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังไปในส่วนของการดีไซน์ที่บริเวณด้านท้ายของตัวรถนะครับผม Camry ตัวนี้นะครับดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เนาะไฟท้ายจะเป็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆตัว C โลโก้ Camry ตรงนี้นะครับจะเขียนเป็น text ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเขียนว่า Camry นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ HEV อยู่ด้านล่างเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของวัสดุสีดำนะครับมาตัดสลับกับสีของตัวรถซึ่งเป็นดีไซน์ที่ล้อไปกับบริเวณด้านข้างของตัวรถนั่นแหละหรือดีไซน์อื่นด้านหน้าของตัวรถด้วยไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เสาอากาศด้านบนเนี่ยได้เป็นแบบครีบฉลามด้วยหลังคาเป็นซันรูฟนะครับอ่ะดีไซน์ด้านนอกประมาณนี้มาต่อกันที่1ไฮไลท์นะครับของบูธโตโยต้าในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 นะครับคันนี้ครับ Toyota Fortuner Legender ราคาทำตลาดอยู่ที่ 904,000 บาทนะครับตัวนี้ความพิเศษอยู่ตรงที่เขามีชุดแต่ง wide body มาให้ด้วย ซึ่งภาพรวมคร่าวๆของอันนี้ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับผมตัดสลับกับสีดำเป็นหลักนะให้ความดุดันความเท่นะครับบริเวณด้านหน้านะครับกระจังหน้าหรืออะไรต่างๆ ตรงเนี้ยจะใช้เส้นสายเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็เป็นสีดำโครเมียมด้วยบริเวณไฟนะครับผมด้านในเนี่ยกรอบของตัวไฟเนี่ยก็เป็นสีดำด้วย เพิ่มความดุดันขึ้นอีกนะครับกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยครับจะเห็นเลยครับเส้นสายนะครับเหลี่ยมสันคมมากนะครับเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างบริเวณด้านข้างนะครับจะเป็นจุดที่เราเห็นความเท่ของรถคันนี้ได้อย่างเต็มที่เลย เริ่มที่บริเวณด้านหน้าเลยนะเห็นไหมตัวซุ้มล้อนะครับตัวซุ้มล้อเนี่ยครับมีการเพิ่มในส่วนของชุดตกแต่งซุ้มล้อมานะครับให้เป็นลักษณะเหลี่ยมสันอย่างนี้นะครับเป็นสีดำด้วยนะล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กของทางเลนโซ่นะครับสีทองอย่างนี้เลยนะขนาด 20 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง RT ขนาด 275 55 R20 นะครับผมสปอร์ตมากดุดันจริงบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับผมก็จะมีบันไดมาตามปกตินะเส้นสายตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับตัดสลับตัวรถที่เป็นสีขาว เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็มีการใส่ในส่วนของชุดตกแต่งซุ้มล้อเช่นกันนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับ Fortuner Legender คันนี้นะครับที่มาพร้อมชุดแต่ง wide body เนาะในส่วนของไฟท้ายก็เป็นแบบเดิมนะครับเป็นลักษณะนี้มาเลย สัญลักษณ์คำว่า Fortuner เนี่ยตัวนี้เป็นกรอบโครเมียมสีดำไฮไลท์ตรงนี้ครับที่เป็นชุดแต่ง wide body ก็คือในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยฮะดุมากเนาะดุดันมากนะครับใช้เป็นสีดำ matte นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของลักษณะคล้ายๆ diffuser อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะสปอยเลอร์ด้านบนนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลาม ดูดีมากนี่คือ Fortuner Legender นะครับผมตัวชุดแต่ง wide body นะครับเดี๋ยวไงเราไปดูด้านนู้นกันบ้างว่ามีรถอะไรน่าสนใจกันอีกไป Hilux Champ ครับอีกหนึ่งรถกระบะขวัญใจใครหลาย ๆ คนนะด้วยหน้าตานะครับที่แบบโดนใจใครหลาย ๆ คนส่วนราคาก็เช่นกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยหลักแสนเท่านั้น ในส่วนของ Hilux Champ คันนี้นะครับเราจะเห็นได้เลยเนาะว่าจะแต่งไปในโทนที่แบบใช้งานดุดันนะครับมีความเท่นะครับมีการใส่ rack หลังคาด้านบนนะครับใส่บันไดข้างนะครับด้านหลังเนี่ยมีการใส่เหล็กกั้นคอกเอาไว้ เพื่อให้สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระได้ แต่ว่าจริงๆแล้ว Hilux Champ เนี่ยเป็นรถที่สามารถนำไปใช้ประกอบธุรกิจได้ หรือว่าเป็นไอเดียในการทำธุรกิจได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับจะเห็นได้ว่าในด้านหลังผมเนี่ยจะมีในส่วนของ Hilux Champ นะครับที่นำไปเป็นในส่วนของ food truck ก็ทำได้นะครับผมหรือว่าจะนำไปทำในส่วนที่เป็นของ pet spa ก็ได้เช่นกัน หรือว่าคราวที่แล้วที่เราเคยเห็นนะครับเป็นรถบ้านรถแคมป์หรือว่าเป็นรถที่ติดป้ายโฆษณาไว้ด้านหลังเนี้ยเป็นบิลบอร์ดเนาะวิ่งในเมืองนะครับสามารถนำไปใช้ในการทำประกอบธุรกิจได้หลายอย่างเลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆครับสำหรับรถนะครับโตโยต้าที่น่าสนใจที่เอาไว้ขับในเมืองนะครับคันเล็กๆนะครับผมประหยัดน้ำมันเนาะ Yaris a t i v นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Nightshade Edition ด้วยนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 499,000 บาท หน้าตาเนี่ยจะมีความคล้ายกับตัว จะบอกว่าคล้ายกับตัว Camry ได้ไหมอ่ะคล้ายกับรุ่นพี่เนาะคือมีความเหมือนแบบถอดแบบกันมาเลยนะครับ มีความเท่เนาะแต่ย่อลงมาให้มีขนาดที่เล็กลงนะครับ เหมาะกับชีวิตในเมืองมากขึ้นนะครับ ราคาก็น่ารักโดนใจด้วยนะครับอ่ะมาดูคร่าวๆนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะกระจังหน้าคล้ายๆกับตัวฉลามหัวค้อนเลยนะครับผมเหมือนตัว Camry นั่นแหละ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผมบริเวณกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็น trim สีดำแล้วก็มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางสเกิร์ตด้านล่างตัดเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายอะไรเงี้ยก็ได้เป็น LED เต็มระบบด้วยเนาะเรามาดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่าไปบริเวณด้านข้างนะครับของเจ้า Yaris a t i v คันนี้นะครับผมที่เป็นตัว Night Shade เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามีสีดำเป็นส่วนประกอบอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทำให้มีความดุดันความเท่ของตัวรถนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำครับมีไฟเลี้ยวมาให้ตามปกตินั่นแหละบริเวณล้อด้านล่างนะครับก็เป็นล้อแม็กสีดำด้วยนะฮะมือจับประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วนบริเวณหลังคาเนี่ยจะได้เป็นหลังคาสีดำเสาบีนะครับเป็นสีดำนะครับเส้น บริเวณกรอบด้านข้างนะครับของตัวรถนะครับจะมีสีโครเมียมบริเวณด้านล่างตรงนี้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับว่าน่าสนใจยังไง ด้านท้ายนะครับของ Yaris a t i v คันนี้นะครับที่เป็นรุ่น Nightshade Edition เนี่ยนะครับผมจะมีสปอยเลอร์มาให้ ซึ่งเป็นสปอยเลอร์สีดำการตกแต่งโดยภาพรวมเนี่ยจะมีสีดำเข้ามาแซมๆอยู่ในหลาย ๆ จุดเลย ในตัวของสปอยเลอร์เองก็สีดำนะครับเส้นสายตรงนี้ก็เป็นสีดำนะสเกิร์ตด้านล่างก็เป็นสีดำรวมถึงถ้าเราสังเกตเข้าไปในส่วนของกรอบไฟท้ายนะครับจะมีการใส่รายละเอียดสีดำเข้ามาด้วยนะครับผมก็เป็นการเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถอ้อลืมพูดถึงไปในส่วนของหลังคา แล้วก็ในส่วนของครีบฉลามเนี่ยเสาอากาศเนี่ยเป็นสีดำด้วยนะฮะแต่ในส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนปกตินะครับอย่างไฟเบรกอะไรเงี้ยครับก็มีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับมีมาให้เหมือนเดิมนะ พาชมบูธโตโยต้ามาสักพักหนึ่งก็เริ่มเมื่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปหารถที่นั่งสบายๆกันอีกสักคันดีกว่ามา คันนี้นะครับเป็น Toyota Alphard เนาะ <coughs> รถผู้บริหารนะครับผม อยากมีไว้ใช้สักคันเหลือเกินนะ เบาะเนี่ยนั่งสบายมากนะครับ เป็นลักษณะแบบ เหมือนเบาะบนเครื่องบินเลยนะคันนี้เนี่ยตัวเฉดสีเนี่ยภาพรวมเนี่ยเป็นสีดำตัดสลับกับสีน้ำตาลนะครับคล้ายๆตัว Camry เลยนะพักหลังเนี่ย Toyota เนี่ยชอบใช้โทนสีแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความพรีเมียมความ luxury ให้กับ mood and tone ในห้องโดยสารนะครับผม ตัวที่นั่งเนี่ยก็มีหน้าจอเป็นคล้ายๆแบบแท็บเล็ตเล็ก ๆ มาให้นะครับสำหรับสั่งการต่างๆ ทีนี้ในส่วนของถ้าเกิดว่าเราอยากควบคุมในส่วนของม่านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถควบคุมผ่านตัวนี้ได้เช่นกันบริเวณแผงควบคุมด้านบนนะครับผมตัวเบาะเนี่ยนะครับผมมีพนักพิงขามาให้ด้วยเนาะเป็นรถสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับที่แบบน่ามีไว้ใช้งานจริงๆนะครับผมในส่วนของราคานะครับผมเอาผ่านคันนี้นะครับ4,630,000 39,000 บาทนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ก็มีมาให้ครบแหละนะ จริงๆ แล้วทาง Toyota เนี่ยครับไม่ได้มีแค่รถ standard ที่นำมาโชว์ในงานนะครับ แล้วก็มีรถอีกหลาย ๆ รุ่นเลยด้วยซ้ำนะครับที่นำมาโชว์นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พาไปดูทั้งหมด ยังไงใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยมาเจอกันได้นะครับที่บูธโตโยต้านะครับในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 นี้ครับ ผมท็อป 4x4 Special ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ